สวัสดีครับทุกคนวันนี้เพชรจะมาเปรียบเทียบนะครับว่าการอัดเสียงนะครับผ่านหูฟัง small talk ธรรมดานะครับและก็ boya m1 ของแท้เนี่ยมีความแตกต่างกันยังไงนะครับโอเคครับเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเรามาเริ่มกันเลยครับผม อ่ะกลับมาแล้วนะครับทุกคนก็เวลาเราอัดผ่าน small talk นะครับเราก็อย่าลืมนะครับเอา small talk ตัวเนี้ยเข้ามาอยู่ใกล้ๆปากเราด้วยนะครับเสียงมันจะได้ไปถึง ก็ตัวเนี้ยเป็นรุ่นราคาประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับก็คือราคาหูฟังทั่วไป ความจริงถ้าเกิดใครเคยดูคลิปของพี่อั้นน่ะพี่อั้นเคยทำไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับก็ตัวนั้นนะครับมันเป็นหูฟังของเขาเรียกอะไรของ Samsung Note ดังนั้นเกรดเนี่ยคุณภาพมัน อัดเสียงมันดีกว่าหลักร้อยอยู่แล้วล่ะ แล้วก็อย่างหนึ่งก็คือว่าตัวนั้นนะครับดันเป็น Boya ปลอมนะจ๊ะ พอพี่อั้นไปเช็คแล้วเป็นเช็ค Boya ปลอมอันนี้ก็คือนะครับของแท้นะครับของแท้จะต้องมีตรา Boya ขึ้นมาอย่างนี้นะครับเพื่อความเป็นการันตีของแท้นะครับ ก็คราวนี้ก็เลยเฮ้ยมาเอามาลองอัดใหม่อีกรอบนึงเพราะว่าอย่าลืมนะครับว่าถ้าเกิดคุณใช้ small talk แบบทั่วไปเนาะราคาร้อยกว่าบาทมันก็จะเทียบกับของพี่อันอันนั้นไม่ได้นะครับเพราะว่าของที่แถมมากับ Samsung Note นะครับโอ้ราคา แปดเก้าร้อย นะครับดังนั้นเนี่ยเฮ้ยคุณภาพเสียงมันก็ต้องดีกว่าทั่วไปนะครับอันเนี้ยลองเลยนะครับของราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท เพราะถ้าเกิดคุณซื้อทั่วไปอ่ะหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทกับ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า บาท มันก็ไม่ได้คุณภาพไม่ต่างกันหรอกครับเรียนบอกตรงๆเลย มันต่างกันใน packaging มันส่วนใหญ่เขานะครับ ก็ของคุณภาพก็ประมาณขนาดนี้แหละ โอเคครับ ก็คิดว่าจะได้ฟังเสียงกันไปพอสมควรแล้วนะครับ กับ small talk นะครับที่ราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทครับก็ของทั่วๆไปครับ ชาวบ้านก็ อัดได้ประมาณขนาดนี้ แต่ว่าถามว่ามันดีกว่าอัดจาก ที่เป็นมือถือไหมก็ดีกว่านะครับ แต่ดีกว่านิดนึง เดี๋ยวเราจะมาลองนะครับ ว่าถ้าเกิดคุณลองจ่ายตังค์นะครับ ซื้อกับ boya m วัน ของแท้เนี่ย เสียงมันจะมีความแตกต่างกันอย่างไรบ้างนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปลองกันเลยนะจ๊ะ อ่ะกลับมาแล้วนะครับทุกคน คราวนี้ก็จะมามาฟังนะครับกับเสียงนะครับ กับตัวนี้นะจ๊ะกับของไมค์ boya m วัน ของแท้นะครับ ก็นี่ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็คราวก่อนนะครับ แบบเฮ้ยไม่ทันสังเกตเนาะเราไปซื้อของทั่วไปนะครับ ก็เลยไม่รู้นะครับว่ามันของแท้หรือของปลอมครับ แต่ว่าของแท้มันมีสติกเกอร์ของแท้นะครับ แล้วก็คุณภาพของทุกอย่างมันจะดีกว่านะครับ ไม่ว่าจะเป็นนะครับในเรื่องของกล่องนะครับ แล้วก็ถุงแถมมาให้นะครับ หรือว่าตัวนี้นะครับไอ้ตัวเนี้ยตัวนี้ก็ดีกว่านะครับ โอเคครับ อันนี้ก็คือประมาณนะครับ ก็จะเห็นนะครับถึงความแตกต่างของเสียงนะครับว่าเฮ้ย m วัน นะครับมันก็จะดีกว่าไอ้ตัวนั้นนะครับ ก็เสียงประมาณขนาดนี้นะครับ ถ้าเกิดใครต้องการคุณภาพเสียงที่ดีเนาะก็ต้องซื้อไมค์ที่แพงขึ้นมานะครับ อันนี้ก็คือแบบ budget น้อยๆนะ แต่ก็คุณมี budget มาสองสามพันเพื่อนก็บอกว่าเฮ้ยมันจะมีรุ่นแพงนะสองสามพันคุณไปเล่นไมค์พวกนั้นดีกว่านะครับ แต่อันนี้สำหรับคน budget น้อยนะครับ แล้วก็เพราะไมค์ boya m วัน เนี่ยก็มันก็เหมาะสำหรับยูทูบเบอร์ในเบื้องต้นนะครับ โอเคครับก็ขอจบคลิปนี้ไปในเพียงเท่านี้นะครับ ชอบก็ฝากกดไลค์ subscribe แล้วก็แชร์ด้วยนะครับ